เออ บอกมันดู เว้าดู เว้า เว้า
เออ 20 บาทเท่านั้นละ
เออ ยายเที่ยวมาเฮ็ดบุญ ยายแผ่เมตตา เอาเว้า ห่วย อันนี้
แผ่แล้ว
เว้าอยู่นี่เป็น
กำหนดกิจ เพิ่นสิไปเว้าหยังในหั่น ของทางใน
บ่แม่นเว้าอยู่ในนี่ มันเป็นคือจั่งอันเขาออกอากาศนี่ เว้าคือจั่งอันนักข่าวเนี่ย
ยายแผ่เมตตาให้อีหล่าอย่างสุดหัวใจเด้อล่ะเด้อ
อย่าเขินอาย เออ
ทุกสิ่ง
เบิ่งกล้อง ทุกอย่าง เบิ่งกล้องนี่ เบิ่งกล้อง
เออ พอแล้ว
เบิ่ง
บ่เบิ่ง
เว้าขึ้นอันนี้น่ะ เบิ่งล่ะ ยายว่าแผ่เมตตาให้แล้ว เห็นบ่ พี่แคทอยู่กับยายเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว ให้โตไปทำงาน
ยายสวยไหม ยายสวยไหม หน้าผ่องใส คุณคิดฮอดหลาย เห็นบ่
เออ
เบิ่ง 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 เบิ่งอันเนี่ย ยายเฮ็ดบักหุ่งพุ้นน่ะ ล่ะ บักหุ่งอะ
มันไปทำงานแล้ว มันสิมาหลาลาหยังอยู่
เอา อันนี้เขาอัดวิดีโอแล้วส่ง
โอ้ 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 เอาอัดไปซั่นน่ะ บักหุ่งน่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่ บักหุ่งยายเฮ็ดน่ะ เฮ้ย
ยายสิไปซอยขิงมันนี่ มันเวลามันหน่อยเด้อ พอแล้วนี่
ยายว่าจัก 20 บาทนั่นล่ะ มาซื้อ <laughs> เป็นหยังดอก
เฮ้ย อยากหัว
เบิ่ง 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 มันหนาวแล้วกิ๊บเอ้ย เนี่ย พี่แคทอยู่นำมันแม่ใหญ่นี่ล่ะ เห็นบ่ สวัสดีตอนเช้า เวลานี้เวลาเท่าไหร่วะ เออ เบิ่งอันนั้น ยูทูบพี่แคทได้เก็บ ยูทูบพี่แคท อันน่ะ ช่องมะเฟือง เรืองฤทธิ์ แชนแนล PKY Channel PK Channel เด้อ เบิ่ง เบิ่ง PK ช่องมะเฟือง เรืองฤทธิ์ ยูทูบเบอร์ เข้าไปเบิ่งเด้อล่ะ เข้าไปเบิ่ง สวัสดีตอนเช้าทุกผู้ทุกคน ชาวอเมริกัน ชาวอัน ชาว